เขาเลือกเบาที่สุด ถ้าบึกไม่เบามีไม่ไรน้ำข้น
น้ำข้นเนี่ยมาม่าต้มยำกุ้ง ไม่มีอะไรอะไม่เห็นเลยอะ เย้ ได้กุ้งตัวแรกแล้ว ได้ปลาได้ปลาได้ปลา ปลากับหอย เห็นไหม มันดิ้นมันดิ้น
นี่คือปลานะจ๊ะ
ลูกปลาลูกปลา
สงสารมัน
ปลาข้าวสาร สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองนะคะ วันนี้เราจะมาจับกุ้ง อุปกรณ์ของเราที่มีวันนี้ อันนี้หนึ่ง แล้วก็ อันนี้สอง แต่ว่าอันนี้ความต่างก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ตาความห่างความถี่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมา
ได้เลย
กุ้งมันจะอยู่ในก้อนหิน เราจะมา ยกก้อนหินแล้วก็ตักตักตักดูอย่างนี้
มันไม่อยู่ในก้อนหินมันอยู่
มันอยู่ใต้ก้อนหิน
เออ อยู่ใต้ก้อนหิน แล้วก็อุปกรณ์อีกอีกอันต่อไปก็คือตะกร้าเล็กเผื่อมาก่อน ตะกร้าเล็กอันที่สอง แล้วก็มีอันนี้คล้ายๆสุ่ม แล้วก็แบบ ปุ๊บลงไปแล้วก็จับอย่างนี้ขึ้นมา โอเค ไปจับกุ้งกันค่ะ
หาเนาะ
เอาไหน
นะเอาตะกร้าอยู่
จะเป็นคนเลิกใช่ไหม
นี่เรา แบบนี้ทำไมโน่เราจับคนนี้ยัง
มา มาดูใกล้ๆนะคะ เราจะเปิดก้อนหินอันนี้ ว่าจะมีหรือเปล่า หรือว่าจะมีสัตว์ประหลาด
เขาเลือกเบาที่สุด ถ้าบึกไม่เบามีไม่ไรน้ำข้น
น้ำข้นเนี่ยมาม่าต้มยำกุ้ง ไม่มีอะไรอะไม่เห็นเลยอะ ดูอันนี้ต่อนะ ไม่มีกุ้ง กุ้งมันมาตอนไหน
กุ้งน้ำไปกับฝนเมื่อคืนแล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้มันลึกกว่าอันนี้ดีกว่า มีไหมอ่ะ ไม่เจออ่ะ อันนี้เหรอ
ต้องมา ต้องมากลางคืนเขาใช้ความเบา ที่สุด เพื่อไม่ให้มัน รู้สึกตัวว่าเรามาย้ายบ้านมันนะ มันไม่มี
อันนี้อะไรปลาเหรอ
ไม่มีกุ้ง ใช่กุ้งหอย
อันนี้ปลาเหรอ ไม่ใช่หนอนหรือว่าอะไร
มัดข้าวดอย
หอย
ไม่เห็นมีสักตัว
เออ มีแต่เนี่ย
ต้องมากลางคืนนะ
ใช่ไหม
ตาแดงแดงแดง
หอย อันนี้คือหอย เขาเรียก
อันนี้
เข็มจะเอา
ว่าหอยคลอง
ก็หอย
ไม่ให้ไม่จะเอาเลยนะ
ได้ไม่ได้หอย
อุ้ยหอยใหญ่กว่านี้
หอยใหญ่จะเอา ข้างล่างนะก็ยังทางให้เราข้ามนะ
อยู่ไหนอ่ะ
มีเสียงอยู่
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เอ็งเปิดก็หินใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไม่ได้ยังไม่เจอตัว จะให้มีตัวมาสักตัวยังก็ไปเจอแล้วไม่เห็นเลย มีแต่ลูกปลา
เฮ้ยได้ปลาได้ปลาได้ปลา ปลากับหอยเห็นไหมมันดิ้นมันดิ้น
นี่คือปลานะจ๊ะ
ลูกปลาลูกปลา
สงสารมันอ่ะปล่อยปล่อย
ปลาข้าวสาร ใช่ปลาข้าวสารไหม
ปลาขาว ปลาขาว
ถอดฟิล
ไม่ใช่ปลาขาวสันปลาขาว มาละห้อยใส่ตะกร้า ไปใส่บ่อเราเลี้ยงเยอะๆได้แกง
แกงอะไร
แกงหอย
อืม คงไม่ใช่แกงปลาหรอกมันคือหอย นี่คือหอย
อืมโดนโดน
ปลา
ไปเสร็จแล้วเก็บมาเรา
ได้ปลาอีกแล้ว เก็บปลาเหรอ
เก็บหอย ตัวเดียวเนาะเห็นสองตัว
ลูกมัน
นี่อีกไงตัวหนึ่ง ตักหอย
มันจะตักไก่
อุ้ยไงตักได้ไหมล่ะ
เป็นหรือตาย
ตักได้อยู่ ไป
โอ้ตรงนี้มันที่เราตกวันนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ มันข้นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองมาหาตรงนี้กันต่อ
หายละ
เย้ ได้กุ้งตัวแรกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม กุ้งตัวแรกกุ้งตัวแรก กุ้งตัวแรกนี่ อืม เอา
นี่นี่นี่ตัวนี้มันตัวเล็ก
โอ้
โอ้ยไว้น้ำก้อนเงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่นี่น้ำน้ำน้ำ
จับยังไงจะจับยังไง
เออ มันตัวเล็กแรง
ใส่น้ำก่อน
น้ำเป็นขี้โคลนด้วย
กุ้งตัวแรกมาแล้วว้า
น้ำข้นเนี่ยเลยไม่เห็นเลย
กุ้งน้ำข้นนะเป็นกุ้งต้มยำกุ้งน้ำข้น
แต่ทำน้ำข้นไม่เห็น ขนาดยกก้อนหินขึ้นที่ดินเลยที่ดินอยู่บนนี่ก็
หนึ่งตัว หนึ่งตัวโกโก้ก้อนหินก้อนนี้ไม่ใช่ก้อนหินละเมอ แต่เป็นก้อนหินที่มีกุ้งอยู่ จะมาดูกันนะคะ น่ากลัวน่ากลัว อู้มัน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 ติดลึกอ่ะน่าจะยกไม่ได้เอาอันนี้ดีกว่า
มันไม่อยู่แล้วค่ะลึกแบบนั้นนะนะ
เออมันแบบติด
เออติดนั่นต้องก้อนก้อนหินที่วางทับเพื่อนเฉยๆนะ
ทนทานแข็งแรง
ทำไมมันแข็งแรงแบบนั้นมันไม่อยู่
ขาไม่ไป
อันนี้นะ จะต้องเปิดทางไหน อันนี้ก็แข็งแรงฉันต้องเปิดทางนี้ ทางนี้ก็ได้
เขาต้องยกขึ้น
อุ้ยมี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 
น้ำ
เอ็งอย่า
มีมีมี
ข้น
เอ็งอย่าดั้งเหลมันไปหมดแล้ว
หาไม่เจอมันคนละ
แต่มันอยู่ในน้ำข้นนะ
มันดีดแล้วเมื่อกี้มันไปทางนู้น
เหรอถ้าเราล้วงอย่างนี้ได้ไหม
ไม่น่าได้มันเข้าในซอกหิน
เย้โอ้โหได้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 นี่ไงล้วงไปมันก็ได้เลย
นี่นะทุกคน กุ้งน้อย
เยี่ยมมากเลยสองตัวแล้วค่ะ ตัวที่สองจะมาใส่กับ อันนี้นะ จักมา จริงๆกุ้ง กุ้งที่นี่มันก็ตัวเท่านี้แหละใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ใหญ่
ตัวใหญ่กว่านี้อีกก็มีตัวเป็นก้าม ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ แล้วมันทำอะไรกินได้บ้าง
สอง ปิ้งได้ทอด
แป้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอดเป็นแพกุ้งนั่นไง
เนาะ
อืม
กินได้จริงไหม
กินได้จริงๆเอามัน
กินได้จริง
นี่
เป็นกุ้งไม่ใช่สัตว์ประหลาด
แล้วจะจับไปกินไหมนะ
เด็กเราสมัยเราเด็กๆเราจับไปกินจับไปกินอยู่
เด็กๆฉันก็กิน กินเปล่าๆเลยฉันเด็กๆฉันกินดิบเลย
ใช่ จับ
กินดิบ
จับเสร็จก็กิน
มาเสร็จก็
ไม่ได้นะ
อย่างนี้เลย
ก็แกว่งแกว่งน้ำก็เอามากิน
ไม่ได้ห้ามถ่ายทอดอันนี้ออกไป แล้วต้องติดติดไว้นะ
เออ
อันนี้ลูกหอย
อืมเอาใส่นี่นกหอย
ลูกหอยเก็บเก็บเก็บไปเลี้ยงนะทุกคน
เก็บเป็นกัน
เอาไปทำกุ้งเต้น
อืม
กุ้งเต้น
อันต่อไปนะ
มันเป็นอะไร
เรามาดูก้อนหินก้อนนี้ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่า
อันนี้ก็จะ เรียกกันตรงนี้
หนึ่ง สอง สาม ข้นเดี๋ยวต้องรอน้ำใสก่อน
นี่นั่นเค็มเห็นไหมนะมันออกมาแล้วหนึ่งตัว
นั่นมันไปข้างเอง
ไม่มีถ่ายไปใส่ที่เค็มไปใส่ที่เค็มไปใส่ที่เค็ม
อืม นี่ มันมานี่แล้ว
มันอยู่ใต้หิน
นี่
เองก็ใส่สิ
นี่นี่
เออครับจะเข้าแล้วมันลงข้างล่างอ๋อตรงนี้มัน
เย้ มันติดแล้วนี่ไง
ตรงนี้ตัวหนึ่งมันดีดใส่มือเรา
ไหนวะ
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
อ่ะเออกุ้งกุ้งเต้นเลย
กุ้งเต้นอยู่กุ้งเต้นอยู่
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่พอเราล้วงมันดีดใส่มือเรา
นี่ไง นี่ไงนี่ไง ชัดไหมแต่มันตัวน้อยอยู่มันเอาได้ไหมตัวนี้
ชัด
ได้
ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกุ้งภูเขามันจะเป็นประมาณเท่านี้แหละ
เออทำกุ้งเต้น
มันเล็กๆแบบนี้แหละ
เจ๊นั่นหอย
โอเค เปิดอันนี้นะ
แค่จะไปเอา
น้ำยังไม่นิ่งเลยไม่ใช่
จะเปิดอันนี้นะ
ก็คนอยู่ด้านบนบึ
เออ
นั่งนิ่งสุดๆละ
อ๋อนี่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 ออกมาเล่นยกแยกยกแยกอยู่นี่หนึ่งตัว
ปลานั่นน่ะ
อ๋อ ทำขาแว่นเลย
มีมีมีตัวเล็ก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  ตัวเล็กตัวเล็ก นี่ไงนี่ไงนี่ เย้ได้อีกแล้วนะคะท่านผู้ชม เออ
โอ้ยติดมือ
นี่นี่ นี่
นั่นเห็นชัดชัดแจ๋วเลย
เห็นไหมเห็นชัดไหม โอเคบ๊ายบาย
ขอดูในนั้นหน่อยว่ามีกี่ตัวแล้ว
สี่
ตอนนี้มีประมาณกี่ตัวเห็นไหมสี่ตัว
เห็น
เอาให้ได้ครึ่งนะวันนี้อย่าเท่าหลบ
อ๋อแปดตัวเนาะ
นี่
ไม่ใช่ครึ่งนะ
โอเค
ใส่น้ำ
ครึ่งกระเป๋งนะ
ไม่งั้นมันไม่เป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะมีแค่สี่ตัวมีแค่แป้งนะ
ใช่ไป
งั้นก็เอาลูกปลาไปด้วยไหม
ได้
เลือกอันนี้เลือกอันนี้เหรอ
มันออกไปแล้วแล้วมันไม่อยู่แล้วไม่ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออมันออกไปแล้วกิน
ดูนี่ดูนี่ เผื่อมันมาแอบไว้
มันออกไปกระเดดตัวเล็กกันเลย
ไม่มี ฝนก็จะตก ไม่มี หอยค่ะหอยอันนี้แซ่บนะ
นี่ตาย
แล้วก็มีอีกนี่ไงหอย สรุปว่าวันนี้เรามาหาอะไร
หาหมดทุกอย่างให้เจอ
หอย
หาหอยหากุ้ง
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งเธอ
เอาให้หมด
หาหน่อไม้ โอ๊ยว่าข้าวเปียก ว่าข้าวเปียก หอย
นั่นเนี่ยตรงนี้อะไร
ไหนอ่ะ
ไหน
มันคือหิน หิน
อ๋อ ลูกหอย อันนี้จะเอาไปเลี้ยง
เลี้ยงให้มันโตเราไปจับแกง
อันนี้ก็ยิ่งเป็นลูกหอยกว่าอีก เล็กมากกว่า เห็นไหม
พอรุ่นนี้มากเลยผมมารุ่นก้อนไม่มีสักตัวจะเอาทำความเออ
ต้องเปิด เออข้างก่อนไม่เจอ อันนี้เห็นหอยเยอะเลย ตั้งแต่เดินมาคนแรกวะ
ก้อนน่ะไม่มี
เจอกุ้ง เจอกุ้ง เอาเอาหอยไป เอาหอยไป เอาหอยไป
อืม บามแต่กระเด็นน่ะไม่หาย
เจอกุ้งเจอกุ้ง
ยัดไปใส่
ไปกุ้งไปแล้ว กุ้งหนีไป หนีไปไหนอะ ก้อนหินนี่เหรอ
นั่นอีกนั่นอีกนั่นอีกมันกำลังจะเข้าไป
ตัวน้อย
เอาอยู่ก้อนหินนั่นแหละเอ็งเปิดเลย
เล็กเล็กๆตัวใหญ่กว่านี้อีก
ก็เอามาซักสิ
ใช่ เอ็งเปิดเลย
เดี๋ยวเขาขึ้นบนก็ซักตามหลังนะ
แค่แล้ว แล้วก็มีอยู่ในนั้นเอง
เย่ได้แล้ว
แหวะไถเดียว
เต็มหลุม
เดียว
กระแปงไม่มีแล้ว ขอกระแปงหน่อยจ้า
ได้เนาะ
ได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัว ตัวเล็กกระจิตเดียว
อ่ะ มือนั้นถือไหม
พอกันตัวถึงคุม
ทำไมอ่ะ
มันตกไปนี่
เขา
<laughs> มันถ่ายไว้ล่ะ
มันกระดีดไปแล้วเองจะเปิดตรงนี้
ไปที่ยัง
ไปมันไปตรงนี้
เอง
โอเค ไป
เดี๋ยวฉันค่อยคัดเลือกส่งให้
ฝนจะตกแล้วดูดิ เราต้องรีบไปนะ เพราะว่าเย็นนี้เราจะไม่มีอะไรกินนะ
ทำเหมือน ได้อะไร ปลา
ใช่ ปลานี่ก็ไปรวมกันกับกุ้งมันก็เป็นทอดกรอบได้เหมือนกันอ๋อ
ไปแล้ว ทอดกรอบ
บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวลองตักใหม่สิว่าจะได้ไหม ไม่ได้ไปเถอะ ไม่มีอ่ะ อืม อันนี้มันลึกไป
อะไร อะไร โอ้
ปลา
ปลา
เยอะเลย หลายตัว ปลาทอดกรอบ ปลาทราย
อันนี้ก็ปลาทุกคน โอ้ สวยมาก ดูสิ
โอ้
ดูสิ ดูสิ โอเคจ้า
เอาไหม
แล้วแต่
เก็บ
เก็บไปไหน
ล้อเล่นลอยไป
ตัดที่อ่อน
ฉันเจอเจอ ไหนแล้ววะ มันมันน้ำมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
น้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อม
ยู ยูยูยู ยูยู
โอ้ นี่คือสีหน้าของคนดีใจนะ
กุ้งมาอีกแล้วนะคะ
นี
กุ้งฝอ่ย
มันคือกุ้งปลา
กว่าจะได้กุ้งแต่ละตัวนะ แล้วน้ำมันไม่ใสโอเคไป
นี่
โอเค มองเห็นอยู่
ใช่ไหม
มีแต่ปลา ไม่มี ดูนี่สิ เนี่ยมีแต่ปลา
นกก็ยังจะจับมา
ปลานี่จับง่ายไง ออกไปออกไป ไป เดี๋ยวนี้ ถ้าก้อนหินเล็กๆเนี่ยตัวกุ้งมันก็จะเล็กถ้าก้อนหินใหญ่ๆกุ้งมันก็จะใหญ่
ใช่
กุ้งอ่ะมันไม่ได้ใหญ่เพราะว่ามันกินอาหารมันใหญ่ตามก้อนหินที่มันอยู่
เอ็งตักอะไร
ตักปลาได้อีกแล้วไม่เอา
ไปไป
ยายายา ได้อีกแล้ว ปลานี้
นี่คือปลา
ถ้าเราเอาเอาเอาตลอดที่เราได้เราน่าจะได้ปลาเยอะแล้วนะ
ใช่มันออกไปหมดแล้ว
ไปไปไปกลับบ้านไป
เอาก้อนหินนั่นเหรอ
เชิญประทับเพคะ
อืม
แท่นบรรทม
อืม
นี่ไงก็นั่งอย่างนี้ไง แล้วเราก็ซักผ้าใช่ไหม
เหมือนคนสมัยก่อน คนด้านบนหาอะไรหน่อไม้เหรอ คนนั้นก็คือผักกูดนะทุกคน
ทางนี้ไปไม่ได้แล้วคือทุ่งผักกูดนะทุกคน
รู้จักไหม
ผักกูดแล้วจะเก็บแบบนี้ยอดมันใช่ไหมนี่
ใช่มันยอดสวยๆมันก็จะอร่อย
ใช่ผักกูด
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ยำผักกูดแกงผักกูดผัดผักกูดผักทอดผักกูด
ลวกจิ้มน้ำพริก
ลวกผักกูด สารพัดเมนู ทุ่งผักกูด นี่เห็นไหม
นู่นได้เยอะเลย
เยอะ
นี่ วันนี้มีกับข้าวก็คือ กุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็ผักกูด
ผักกูดเขาขายเขาขายโลเท่าไหร่ผักกูด
ผักกูดขายโลเท่าไหร่
ขายขายเป็นกำ
กำละ
กำละสิบบาทสิบบาท
กำละสิบบาท
กำละสิบบาทนะ
แกง
มันไม่มีก้อนหินเลยทุกคน
จะลองก้อนหินอันเล็กนี่นะ ไม่มี
ไม่มี อุตส่าห์รอ ไม่มีอะจ๊ะ ไม่มี
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เฮ้ยดินดูดดินดูด
ดินดูด
ดินดูด
เพราะตรงนี้มันคือ โคลนตอนฝนตก
อย่ามาตรงนี้นะ เออดินดูดอุ้ยอย่ามาอย่ามา ไปทางไปทางนู้นไปทางนู้นตรงนี้เป็นดินดูด
เราก็ต้องอ้อมทางนี้นะทุกคน ไปจ้า
ไปหรือเปล่าหรือไม่ไปวะไปทุเรียน
ดินดูดแล้วทุกคน
โดดอันออมไปแล้วมันก็ได้แล้วไปขึ้นมาที
ตรงนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
รับรอง
กลางน้ำเฮ้ยมันเห็นหิน
ค่ะรองเท้าบูทยังโดนแล้วดูรองเท้านี้
กลางน้ำได้
ทำไร
ร่อนทอง
<laughs> จะรั่ว
ร่อนทอง มันมีอัญมณีสีสีนะ
ไปไป ทำไรร่อนทองยังไม่จบเนาะ
บนน่ะไม่มีที่ดินที่ที่ดินมาจากตรงนี้ยานี่มาจาก
นี่ จะดูอันนี้อันนี้ทุกคนคิดว่าอะไร
อะไรเขาไปทางไหนอ่ะ
อันเนี้ยมีสีนะ เดี๋ยวต้องหากระดานชนวนก่อน นี่กระดานชนวนแป๊บนึงนะให้ดู
มุดมาแล้วนะ เดี๋ยวไม่มุดโอ้
เดินดำน้ำนี่ไง
ไม่ได้เสือกนะแต่เสือกนะมุด
มาดูอันนี้นะที่เราได้มาเมื่อกี้ อันนี้เป็นสีจากธรรมชาติจากก้อนหินในชั้นหิน ชั้นหิน ชั้นหินเนี่ยสักชั้นหนึ่งที่มันหลุดออกมา ดูนะใกล้ๆนะ คิดว่าเป็นสีอะไร
ทำใคร สีส้ม
นี่
เจ๊เลย
นี่ไง เป็นสีธรรมชาติ สวยมาก ถ้าแบบจะแต่งหน้าใช่ไหม เหมือนที่เราลองลิปอย่างเงี้ย สีนูดสวยไหม อ่า ตรงเนี้ย
ลิปธรรมชาติ
สวยปะ
สวย
อืม เนี่ย สวยเลย มันมีเยอะแบบนี้ หินจากธรรมชาติมีหลายสีด้วย ถ้าเราเจอ ถ้าเราแบบหยิบหินขึ้นมา มันจะเป็นหินนะ ไม่ใช่ดิน แต่เนี้ยมันเป็นดินเพราะว่าดินถล่มลงมา โอเค
โอเค
ไปนู่นค่ะ
มีต้นไม้
โอ้โหโอ้
บอกแล้วว่ามันดูด มันดูด
ตรงนั้นก็ดูดู ดู ใครก็ดู
ตรงนั้นแหละดูดไหมว้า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 
ดูทุกเพลง แล้วแต่ว่าบอกว่าไม่ได้เดินกันให้มาเรียบเรียบข้างประมาณกันดู
จะรั่ว
โอเค ไม่ตาย
รอดแล้ว
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายเลยรองเท้าหาย
ไปไปไป
ไปไป นี่คือน้ำตกนะทุกคน น้ำใสกริ้งกริ้งเลยตรงนั้น
ไม่มีที่โคนที่โคนมาออกจากสามแยกตรงนี้อะทางทางขึ้นไปเขา
ตรงนี้มันไม่มีขี้โคลนแล้วทุกคน ไม่มีดินดูดแล้ว
น้ำใส่กิ๊กเลย ของบายที่ก่อนเท่านั้น
ทำอะไร
ว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง
เนี่ยทุกคนปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่กว่าเดิมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้น้ำมันลึกไง นี
สวยไหมเหมือนเห่มือนครั้งที่เราที่ตกได้เลยแต่แต่นี้มันเล็กก่ว่า
ใช ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ กลับบ้านนะ
นี่ทุกคนน้ำน้ำ น้ำใสเนาะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ ลูกกั้ง
ใช่
ลูกปลากั้ง ลูกปลากั้ง
ปลากั้งน้อย
นี่ลูกปลากั้ง
ๆใช่ เก็บปล่อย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 
ไปกลับบ้าน
ให้มันเติบโต
ลูกปลาปลาปลา ลูกลูกอันนี้เคยเคยเห็นไหม
เห็นลูกอะไร
จะตักให้ดู
เฮ้ยไปแล้ว
ลูกอันเนี้ย
ลูกอะไรอู้
ลูกออสลูกออสมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
น่ากลัว
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มันคือคางคกแล้วหรือเปล่า ลูกออสนะทุกคน
แล้วมันจะกลายเป็นตัวอะไร
ทาง
กลายเป็นเขียด
เขียด
ต้มต้มอึ่งอ่างกันเหรอ
กลายเป็นเครียด
เครียดมันเครียด
ปล่อยปล่อยมันน่ากลัว
อันหน่อไม้
เออ
โอเคมาหาต่อไปกุ้งจ้า
กล้องสั่นไปหมด
มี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 
เพื่อนที่
แต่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 
นี่คือกุ้งอ้าวอ๋อนึกว่าหายตกใจ นึกว่ากระดีดไปแล้ว
กระดิดอยู่แต่ว่า
กระดีดแปลว่ากระเด็นนะทุกคน
กระดิดก็คือ แปลว่าอะไรวะ
กระเด็น
กระเด็นกระดิดก็คือกระเด้งไปกระเด้งมานี่นะจ๊ะ เก็บเก็บใส่นี่
เก็บเก็บ หรือว่าเอามาหรือเปล่าไม่ใช่ว่าหายหมดแล้วนะ เนี่ยทุกคน
นี่จ้ะ
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะโอเค
ไม่มี เดี๋ยวรอก่อนดีนะ
มาสิ
ไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่มี
มันน่าจะไม่มีแล้วตรงนี้
ไปย้ายที่
ไม่น่าจะมีหรอก
เออไม่มี
มันเป็นที่แบบ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเปิดได้
น่าจะไม่ได้นะ
ปลากั้งเหรอ
ไหน
ปลากั้ง อยากกินปลากั้งไหมอ่ะ
ไม่กินนะ
อยากกินไหม
อยาก แต่เคยเห็นแล้วแหละ นั่นคือปลากั้งนะทุกคน ให้มันแบบอยู่ในน้ำแบบให้แบบฟูบๆแบบนั้นอ่ะ
อืมปลากั้ง
เออ นั่นคือปลากั้งนะทุกคน เวอร์ชั่นตัวน้อยตัวนิด
เวอร์ชันตัวน้อยปลากั้ง
นั่น โอเค
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี เราไปกันต่อนะทุกคน
ไปกันต่อทุกคนเก็บหอยด้วย
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรนะ อันนี้มันคืออะไร ยากันยุง
อะไรทุกคนมาติดฝนกับเรานะคะ
ไม่น่าไหวนะ จากที่จะหายป่วยตอนนี้ก็จะป่วยเพิ่มขึ้น
ไม่มีอ่ะนี่ยกไม่ได้เหรอ พอแค่นี้ไหม
ได้
เพราะว่ามันไปได้อีกไหมอ่ะ มันไม่ค่อยมีแล้วเบอร์ ไม่ค่อยมีกุ้งเบอร์ เพราะว่าฝนฝน นั่น ฝนจะตกแล้วแล้ว
ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
เราต้องขึ้น
ก็
เราต้องขึ้น
กุ้ง
แล้วเราจะไปหาทางขึ้น
กุ้งมันมันไม่ค่อยมีกันเดี๋ยวเราวันนี้เราพอแค่นี้อันนี้คือกุ้งที่เราได้นะคะ กี่ตัวนะ หนึ่งสอง สามสี่หกตัวค่ะ
เยอะ
หกตัว เนื่องจากว่าเมื่อเมื่อวานฝนมันตกน้ำมันก็ไม่ได้ใสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมีขุ่นอยู่แล้วก็ตอนที่เราเดินมามันก็มีดินด้วยมันก็เลยหาหาไม่ค่อยเจอแล้วก็ฝนจะตกมันไม่ค่อยมีแสงแดดก็เลยมองไม่ค่อยเห็นงั้นเดี๋ยววันนี้เราเราพอกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปหากุ้งอาจจะไปหาตอนกลางคืนมันจะกุ้งมันก็จะออกมาเยอะมากกว่านี้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจ กับช่อง YouTube Jorlorloy ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพาไปทำกิจกรรมในภูเขานี้อีกว่าจะไปที่ไหนก็ติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
โอ้ เขาก็ต้องถามนั่นแหละ
อึบจำเบิดอึบจำเบิด
โอ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ ใครเรียกไปอ่ะ เสียง
เข้มก็โวกลับสิ
โอ้ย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 
ไป
ร้องเหมือนชะนียังไง
อย่าเรียกเหมือนเรียกคู่มันออกมาเดี๋ยวได้วิ่งแหละ ไปไป ไปสิ
เดี๋ยวสิ
ฉัน เองลงมานั่น
ฉันไหลลงไปทำยังไงล่ะ สมาชิกของเรา เดินป่าค่ะ